ก็อยู่กับคงเบากันเลยดแต่ว่าเอาลุงก้อนเนี่ยตกลงกันละบ่ตกลงเลยตกลงแล้วก็ไปหาต่อหาแม่หาให้น้องคนนั่นละทั้งนั้นกว่าเออไปเบิังอ่อหูบนเรื่องเนาะทางเอื้อยนี่มาเนาะเนาะขออนุญาตทามเอื้อยนี่ซื้อจังใดเนาะซื้อเอื้อแม่เรื่อยเปิดน้าอยู่สี่สิบกว่าแล้วแจ้ง ใช่ห้องเอื้อยกันแล้วกันต้องพยายามพ่นกันเอื้อยก็ได้เอื้อยแหละมูเจ้าก็จะชำนองชำหลานพุ่นแหลยเราขอลูกช่องสามคนก็ได้ดอกนเอื้อยนี่มาจากอันเมืองมุนบอกแข่งจัมปชักเนาะโอโดูเมืองมุนแข่งจัมปชักลุงก้อนเนี่บอกช่องสวรรค์นี่ไปไปบ้านเพิ่นมาเนี่ยเหมือนบอกไปพ่นแล้วน้ำกันมาน้ำกันนั่นเดกับมาอมือบ้านโทษใชเพิ่นแล้ว อันเเจจ้าจ้าาก็ชสวัสดีและสบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้อง f อซีที่หักแพงมาว่าซีพังลาวพังไทยต่างประเทศนําเด้พอพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเมื่อวนี้ก็มาพบพ่อกับช่องบอจอยชาแนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ กามมนีมาว่าเรื่องพอตู่ก้อนพี่น้องที่ว่าพันมีเมียแล้วพี่น้องเนาะพันได้มีอะไรพี่น้องเนาะก็ีะให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิ่งว่ามีพันอายุประมาณใดพี่น้องเนาะเด็กน้อยเรียว่าผู้เฒ่าพี่น้องเนาะหรือว่าอายุรุ่นแล้วข่าวเดียวกันก็พันบอก็าจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปส่งนมกันเลยเนาะพี่น้อง บมอทักาะเสียเวลาผากพแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บมอจอยี่พี่น้องเนาะการ็นคลิปก็อยากให้พแม่พี่น้องได้เบิรงไในชมเนะาะคลิปนี้ก็บสิพาพ่อพม่พี่น้องไปเบิรงไปชมน้มกันเลยพีนะ่น้องเนาะใอว่าจังไดก็เป็นกำลังใจให้เฮาในเนาะไปไปติดตามรับชมน้ำกันกับพ่อตู้ก้อนเลยพี่น้องเออนั่นแหล,ละจังหวะย้อนอาอยู่น้อยเลยเขาจงบไ,ได้อยู่น้างแม่นและลุงก้อนในเช่นดอก ส่งนฤีหลายคนก็นในน้ำมาว่าให้เอาประมาณสี่ห้าสิบชวน,นชวนหลายกะเอื้อน้องก็กว่าให้เอาชำนั่นจังว่าคุณน่นเพิ่งคือเพิ่งจาแล้วนะิตไปใช้กะดูใช้กะเขาเขาเคยผ่านเลยนะคันเขาเอาเึ็กน้อยเนาะมันยังบทท่านอุ่นเรียนอย่างนะนบทท่านหูนจิกยังหู้จะกินกระมวลแน,น่นอนอันนี้เนะะี่ยกระมวลก็ได้มวลแล้วกินก็ได้กินแล้วกะฉีเพิ่งคือเพิ่งจาบ่กก่วันยัง เปลี่ยนแปลงบ่ได้แหละก็จําเป็นแล้วเนาะเห็นอย่างกระชื่ใจกระดิญยังคืออันอยากอันนั้นอยู่นะนะาะอยากได้เนื้ออื่นอยากลินเนื้ออื่นก็นยังบ่บ่ถึงแล้วอันนี้จะว่าเอาไปเบิ้งเอาน้อยก็เอาผ่านมาก็จักเท่าไรคนเลยแต่ฮ่าตุนนี้บ่มีเหตุผลอย่างนี้ห้าห้าเมียะไรเนี่ยบ่มีเหตุผลอย่างแล้วอยาไปหลักไปรุ่นนี่ยเชื่อเลยชวนไลน์นะคันคันนี้แหละมันไปรุ่นนะอันนี้ก็ คือว่าแล้วกับยังบนหูใจแล้วเนาะจะว่าคือเน็กน้อยกับไผ่ชีหูต้องจิตไผ่ใจมันน่ะนะแม่เลยกับเมืองกับไปก่อนเนาะเออกับเมืองไผ่ก้อนมูเจ้าจะ่าอุ่นเย็นได้บ่ยังประธานหูจักมาดำเมื่อดำเข้าเนี่ไผ่ชีหูจักใจไผ่แต่แต่ว่าที่นี่อยู่กับกับพังอยู่ในใจเนาะไผ่จะไปว่าว่าคอยบอยู่ดอกน้ำเจ้านี่เออก็อยู่ในใจไผ่มันน่ะนะคือในนั้นดอกแม่แล้ยคอยกับช้อมไปได้แหละมูเจ้ากับชีช้อมไปได้คือกัน โบแม่จะคอยรอกลัวตักงไหวก็ว่าโบอยากเป็นได้ัวได้มีี่พอโอ้ทั้งเอื่อยนี่ก็คือแบบว่าอยากเป็นแบบว่าอยู่ด้กันตลอดชีวิตเนาะก็ากเวฟนั่นเองเ้ากับ่เคยเฮาเอามากกับ่ไเลยเคยะเคยปลามีแต่ว่าตายปลาไปเพิ่นเสียหมยถึงว่าทั้งเอื่อยนี่ก็เคยมีสามีมาจากคนอันนี้ขออนุญาตทำ ก็มีคนเดียวคนเลยผัวอยู่พ้นได้หนองคายเหมือนไอ้ผัวเราผัวคนไทยคนไทยและหนองคายก็มีดูกน้งกันซีคนมาตายคนนึงสรุปแล้วอันลูกเจ้ากับคนไทยน่ะเรือสามอยู่้ายตอนนี้อยู่บ้านเราเนะก็ยุ่ไทยสองอ๋อสรุปแล้วกับกับเจ้าเป็นคนไทยแล้ว เอก็เป็นแล้วของลูกของอยู่บ้านพ่อเขาพอดีอยู่ในบ้านเราเนี่ยพ่อน้อเดียรพ่อเราก็ยังแบบนี้คุณบอกว่าขั้นวันขั้นว่าเด็กไปเห็ดอันนั้นมันงกัเป็นคนไทยพอดีแต่แต่แต่เพิ่นเกิดแต่ว่าลูกเจ้าเกิดอยู่ใช่หรอเล่าเกิดอยู่แล้วเโอ้ก็ค่อนข้างจะย่างเลยเนาะถ้าว่าเกิดอยู่ฝั่งไทยเนี่ยมันมีใบจังก่อนจังเกิดกันนั่นจต่เนี่ยเราก็พอได้ตายคืออันสามีกับทั้งเอกิดนี่ก็เสียอยู่ฝั่งนั้นบอกเสียอยู่ฝั่งนี้ แต่เราก็เราก็ได้ประกันสังคมได้ของได้เฮ็ดอยู่พุ่นอือประกันสังคมก็เสียหายอีกต่อไปยาก็ยังอยู่ไทยน่ะอย่น้องค่ะอ๋ออ่าก็ยัง3-4คนอย่น่ะอ๋อยังเบิดเาง่ให้ข่อยมือบ่ได้อ๋อแต่ข่อยข่อยก็บ่เคยได้เป็นหางเป็นหมายว่าซเาก็เออเาก็เอาก็ตั้ง ก็ในใจก็ตั้งว่าอยากมันอยากโค้งสันเดแต่ว,ว่าจากักบ่อก็นิีว่าเห็นนี่กะะ็บอกท่าจักว่าเขาก็ตั้งว่ามานันโค้งแต่จังเอาเนาะก็ศึกษาเ,เ<ม>บ,บิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะพทุกอย่างแบบไม่สิ่งที่แน่นอนโค้องอเดจังเอาโ<ม>ค้งเ<ม>ขาพวกค่อยเป็นหางเป็นจักเถื่อว่ข้าไปเชื่อเขาก็มีแต่ว่าตายจากกันไป อือคือทั้งเอ้ยนี่ก็ก่อนจะมาหานี่ก็โยกก็ต้องตัดสินใจเรียบร้อยแล้วเนาะกับว่าตัดแต่จะมาเนาะหมดยาติพี่น้องก็บหูจักเบิดเออเฮาแบบบันที่น้องเฮาก็ะหูเบิดลูกหลาศพอแต่ว่ามันเฮ็ดหยังบ่ทันได้พอมันทัไนได้ออกพรรษากเม่นเม่นๆ<ม>พี่น้องเนาะเออบ่ทันได้ถือว่าว่ามันเดือนมันนี้เดือนนี้มันเป็นเดือน11บเอ็ดเมื่อดือนชิสมมุติว่าออกพรรษากในทั้งลุงก้อนจะเฮ็ดพิธีเลยบ่เออกับเดือน12ฮอดเดือนมันพุ่นแนี้เนาะออกพรรษา ออกพรรษาวันที่สิบเจ็ดตุลาหนี่ได้ออกพรรษามันโบราณนึกแล้วออกพรรษายังอีกสองสัปาห์หนึงได้เอื้อยมหากแต่ว่าเดินย่างเห็บบนทัานได้แปลว่าอ๋อต้องไปเดินคู่คันว่าว่าวกันก็ชุบพ้นั่นคันคอยบุทองบุท่านนั่นก่าเดือนใหม่ในเดือนชองพอได้เออได้ได้เงินมันบ่บ่ได้เลยเงินนี่มันได้คู่มือใครได้หนอวัดมันได้มันกาจังว่าได้ไดรจังว่าว่าวพ้นเมียนั่น พ่อแม่อายน้องทางนั้นนีทาว่าค่อยคือบุท่านหาบุได้นี่คอยคอย,ยาวไปได้ตีบวได้บุเป็นยังขงมูเจ้าก็อยู่นํากันอยู่ห,าหนาชน,นะาเออขันว่าใน,านี่้เนี่ยเอาอู้ขันว่าเได้ก็บบรได้ได้ก็บบได้เลยหึค่อยชิมเมเื่อมือ,นนอน่นี่วะค่อยกอดในเนียแล้วหลังเ่อมันบุท่านนี่เนาะมันบอกบุได้ได้ของอะไรนะแต่น้ำบอกก็ยังบุกแม่แล่มันคือในนั้นเนาะค่ยอยมันค้นนัน ผู้แล้วนะยามมันบ่ทันเลยบัาน,นี้เลเวาเมียนคือบน,น,นอทันก็โยกคือแต่เบื่อก่อนเห็นบอกระจกใช่รถอันนี้มันก็อันนั้นแหละสมุิว่าฮอดเดือนท2สองนี่ทั้งลุงก้อนนี่ก็สได้มีการผูกขอกต่อเขนก็ได้นาะเหรอครับแต่ทิ่มันผูกอยู่พี่ได้ <โ>บมูกได้อยู่บ้านเราก็าะมรก็มาผูกอยู่พี่ทำรูกอนก็ิได้เซิรนมาคือเก่าบอผู้คนต่างๆเฮาเชิญน่ะแล้วเซิรบออขมแมนว่าชิเฮ็ดมู่ไรแเาต่กันจะตั้อยูพุ่นก็เอาต่กันจะตั้งมาบันทึกกันเมียนหนแล้วคืเหตุ่ผ่านมาเนาะ แปลว่าสาเหตุ <บา S 1> กันข่าไก่ขา่ขากาเนี่ยและกับมีการล้มวัวล้มยังอยู่บอ่บอบ่ออยู่พุ่นอันีิมาล้มอยู่พี่อมาล้มอยู่เรืองลุงก้อนนี้นนแปลว่าอยู่พีนั้มันบอกว่าลูกหลานมันก็หลายลูกหลานเขาลุงก้อนนี่บอ่อทางนี้น่ะบบนะแต่ที่ได้เชิญมาถูกพักละลายอยู่ด้่นอนโยหลายนั่นแล้วไม่ได้ไม่ได้่อยเชิดอยู่นี่น่อยยูทูบเมืองยูทูบเบอร์ก็จะมาคือกันแน่นอนมาเบิดเขาเชิญเบิด ทุกทั่วรล้แหละมีจะคนจะคนณอะไรมเขาเชิญมาเบิร์ตโลดเลยรวมไม้มืออยู่นี่น่นอเหมือนนั่นดอกอยู่ดีมีแห้งนี่ครับจ้าถูบได้นน่นอนงัวเป็นนั่นชัดชิงเรลระชานกันมีรองชองฉอ่ำคือเน้นใจนะหน่อยไปได้แล้วเพื่อชิชักชื่นลูกหลานมาต่หันไปนี่พูดแล้วหดเมืองนอกเพื่ะโอ้เชิญมาเบิดเนาะเชิญมาเบิดตเชิญออก แต่คือว่าผู้ช่ชวยเรือนี่ก็ามานี่ก็ไม่ลายโยทุกร้านก็นดีเรื่องเหล่าเรื่องเบีย้ยนี่ก่าเนือก,กว่าผู้นั่นผู้นี่ได้เดินเดได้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 หนาเขาชีวิตไปนั่นเอฟซีลุงก้อนก็ลาอยูนแล้วนี่กบืดคนช่วยโอ้ยลูกเลี้ยงพ่อกับบ้นบ่นหน่อยอๆๆนั่นพี่ชัง <ๆ S 1> คือกันกับเท่าอยู่บุญนี่แล้วเราก็าเออ คันเอาเนอะเราชิดช่องเมื่อโลดเอ็กซ์ีลุงก้อนหลายเนาะพี่น้องเนาะหลายๆเป็นตัวจริงบ่บ่ใชเป็นในโซเชียลมีเดียย่อยู่มีกาพูนกามีนี่มี่องฉามพนชิชงมาช่วยเหลือนี่ผู้นึงหันพัดไปผู้นึงหันหาล้อยเช่นมื่โลดอันนี้นั่นมันชงมาโลดแหละจำนวนนั่นนั่นชิชงมาก่อนได้นั่นไหะบนแมนที่มือผู้แคนได้ชงมาก่อนโลด ที่ชื่นชอบลงอุงก้อนเนาะแต่ว่าพะชานี่มันมันมาลุกน้อจังนวนนอะ่ะใช่หรอกแม่นว่านัน <c ười> ่นหรอกเคจะบอกเขาใจแต่เคนคิดใจให้เจ้ามากกว่านี้บุญจักยังมีผู้นึงเด็ดนี่ส <c ười> ิตัวหรือว่าอะไรอะไรอันแปลว่าตะกี้นั่นว่าสิผักมุงมาให้มุมงห่วยนึงกับเกือบผู้นึงเลย นำ้ำน้ำหอมก้องเนื้อกว่าบ้านนี้ตัดสายออกโทษใช้กับบ่ได้คน,นันอยู่นี้อยู่รอยอ็ดเนี่ยอ่าอ่าเยอพอก็ดีกับบ่ได้วังวา<อ>่าที่อยากได้น้ำมูกในอมูของมูงว่าวชิพา,ากมาให้ดิเอ,อ,อากับบ่ได้ว่าได้อน,นั่นเนี้ยนี่นี่นึกมูงก็มีอยู่ในโทรศัพท์นี่อยากได้หน่วยใดมุงหกหน่วยค่อย,อยเอาหน่วยชิพากนี่เด้อก็จะให้ก็เออบ่เป็นยังอันพูกที่คุยกันวังช่วงนั้นน่ะเนาะอืมเดี๋ยวนี้โทรที่ต่อบ่ได้บ่ทางเพจ ติดจะอไม่ได้เช่นเดียนี่นะจะโทรไปเรื่อยๆอยู่บนเรือว่าโอ้ยเลยๆอยู่แต่พุ่นมานี่ตัดสายออกแล้วเดี๋ยวนี้มันจะหมดมันหมดมันหมดเป็นเพื่อนมันตัดออกเลยก็ย่าเช่นไรเส้นเนา<อ>ะใครบอว่าโอ้ยอยากเป็นเพื่อนเป็นนั่นตะกี้ว่าเงินเนาวไปใช้ช็อคผ้พาของใหเ้เด้อตู้เด้อเออตู้แล้วบอมคือกันกับเทาอยู่อุบลน,นี่เราติดตามอยู่เลยเลยนึกหนอ่อยเรา ตามให้เอาเมียอยู่คนบ้านน,าน,น,น,นี่บ้านนั้นน้บ้านนั้นน้องนูกเขียนนี่ไหนเถาอยู่บนนี่หาผู้เชาานั่นก่ขอข้อจได้ห่างห่างกันไปนี่แต่ขี้ว่าวาชิม,มานี่เอาไปเอามาให้คอยพากเงินเมื่อให้ช่องช่องพันบมมีเงินนั้นชื่อกับเข้าให้ลูกชื่อนุ่มให้ลูกคอยกะเว้ยเว้ยมันหลายเ่อเลียวเชาวเวียงจันนี่กเบเธอหนึ่งเช้าเมืองหลวงเ่อหนึ่งนี่กับเราหลายดอกผกัก เช้าเวียงจันนี่กับภาคล้านนึงนี่ยวชิมานะภาคขาทางขาหลุดนี่ชา้าเมืองหลวงนี่กับล่านนึงกัเมิดเลยได้เงินแล้วก็ตัดสายออกไปเลยรถขอบทิ่ต่ออีกเขาก็เยอะเยวนี้กัมมีอีกผู้หนึ่งนั่นบริการได้แล้วได้สองแช่นั่โทรมาเลยเลยอยู่เขาก็บอกให้มันเห็นบทบาทเลย <c oughs> เออเ,ออเออขาบอกว่าโอ้ยเขาลงมาก,ก่อนนั่น เคยให้เห็นบอนชุม,มานเอาห้องยาคี่นี่มาก่อนเค,เย,คยกับบ่ได้ให้หลายดอกให้เงินแปดแสนช่องคุณน่ะยขาดหลุดโมเมนว่าคอยเ็นอันนั้นได้่อยจะว่ามันลาบแล้วมึงเอาเงินไปก่อนนี่นั่นบัดแล้วผุดท,ท้ายมาเลยหรออดบุหินหอดนั่นตัดหอดฉายออกกั่บ,บวัวดอกันนี้ก็ดีมสมุทราูมี อันมีคนจะขอเงินอีกบ่ในทางลูกก้อนที่ให้บอกบ่นีนบ่ให้แล้วบา่นีนบ่ให้แล้วบา่นีนเนาะอืมอยาลูกคันว่าบ่เป็นว่าวันนั้นเราคันคือว่าเมียนั่นเออจำเป็นเมียผู้ป่าคันไปนั่นเราว่าโอ๊ยทุกอย่างแล้วค่อยนี่ขหอนคว้าเฮ้ยตัวนั้นตัวนี้ค่อยให้อยู่ใจค่อยนี่ยเอาอยู่ดอกเอาเมียนี่ครับแต่ว่า่อยใจค่อยยังอยู่น้ำเมียตัวนั้นอยู่ไหนเด่นี่ไงยังคิอสงสารอยู่ว่ยังคิดสงสารเราอยู่ลูกน้อยเนาะเออลูกน้อยถ้าว่าเรานั่นโอ๊ยนั่นเนีเจ้าป่าฉันเริ่มยัน เจ้าอมาเนี่ยคอยชิมเอ่ยอยู่คอยป้าหรได้รคอยก็ยั่งคืนหอดขึ no? ้นถึงเราอยู่บเมนบอกคอยป้าดอกขงบัวป้าคนป้าคันกะบบเมนว่าชีคืนให้คืนเครียดกันนะยังเป็นนั่นกันอยู่คอยกัยังคือเป็นห่วงอยู่บบเมนยังดอกลูกเมียก็ดีติดต่อทางบ้านนี่บงได้เลยบ่ทางพ่อเท่าไม่เท่าบย่างไเลยบ่บ่เลยเขาบงหับช้ำโทรไปเขาก็บอกเขาตัดสายออกบ่เถึงป้าถึงลุงถึง ไอ้น้องของเขานนะนี่จะพูนผุนว่าผู้ใกล้เพื่อนเคียงเขานาะว่าอยู่อยู่ในหานแล้วอยู่ในบ้านนั<อ>่นแหละบ่ก็ะยามันเลยเมียก็เห็นฮอดขอเป็นเพื่อนเมียครับขอเป็นเพื่อนครับโทรหาก็บอกหับบอกนั่นฉันตัดชายออกคือกันขอ,ขอมาขอเป็นเพื่อนนี่รูกลูกก็เห็นอยู่ลูกนะ<อ>นั่นไงคือป้าอยู่เวียงจันทร์นี่แล้ววาคอยว่าใส่ป,ออป้าเอ,อ้ป้าเอ้ยวยวนี้นั่นคอยขึ้นฮอนลูกคอนั้นเมียคอยนั่น ทีนี้ท่าว่าเจ้านั่นอยู่ใกล้เคียงนั่นบอกน่นเด้อว,ว่าเอยจะพาขึ้นหาเมียคอยแล้วบอกคอยมได้เมือบ้านเราคอยยังอยู่เยงจันพี่ท่าว่คอยเมื่อเดือนชี่เบี้ชิดสองเดี๋ยวคอยชี้ว่าเวิ้งน้ำมันเดี๋ยวคอยกระทาบได้ท่ามุ่งบดได้ว่าอย่างนั้นะท่าว่าเมียนั่นเอ,อ้ดีนี่เจ้าท่าวคอยย่านันแล้วออกคนช่ออกประชาราพระเจ้าเราคอยยังขึ้นหาเจ้าอยู่แล้วก็จะเป็นอันนี้มันทาน้ชำวาทานคนบ่มาเนาะ จกักกิทาได้เป็นอันห้องชากระบคานวานกระบอรชอยเลยกิท,ทาได้บอกจำเป็นแล้วข่อยกระบมบีคนอยู่ผู้เดียวอยู่ในเฮือนเนี่ยจำเป็นเอาไม้นี่แหละทาว่าลูกเบี้ยน,นย่างขึ้นมาขึ้นหาข่อยนี่นี่ข่อยย่างชิมือหาเจ้าได้ป้าแม่เมียเจ้ามาหอดแล้วของชานี้ข่อยเอาห้เราทำเมื่อแล้ว่ขาเป็ห่วงได้คองคนอยย่างขึ้นหอดเราอยู่เมื่อไรกันขึ้นหอดอู้วยเมีนคือผู้นี้ข่อ,อยเอาบอ่อนอยยัง ค่บ่มีอย่างผู้เดียวนี่อยู่ฮ็ดอยู่ฮิตกินกับผู้เดียวหนึ่ง่ายงัวง่ายควายนี่ใครแน่เนี่มาเราไปง่ายช่องเถื่อจัเถื่อเลยเราไปง่ายงัวน้อง่ายงัวง่ายควายสบายไปนี่เนาะไจสบายไปน้ำแล้วเราจะไปใช้กับไปได้บ้านเนี่ยก็มีผู้เบื่ออันนี้ไนได้ลงเงอนไปเมื่อหนึ่งสองลอยบาทเจ้าขึ้นบังลู้มเมื่อหนึ่งสองลอยสองอยจ้างก็จะมาเผาเนาะจ้างเฉพาะนั่นมาง่ายง่ายกับเมื่อละเถื่อเอาเข้าคอกให้ใบมุ้งหนึ่งช่องเอาเข้าเลยเอาเมื่ออยู่เฮื่อนเขาเฉยอยู่โย่ มันจีเป็นโบคือดอนบ่ได้บ่ได้บัดนี้พอเรามาอยู่นั่นก็รู้สึกว่าเบาภาระใน่เนาะลุงกเบาไปน้ำแะไรบ่มีหยังเนาี่ยถามเราครั้งนี้ถ้าว่าเมื่อลบเมื่อลบมานี่ยก็ไม่มีเงินค่ารถค่าเรือได้บ่อ่าอ่าเวนาีนจักแต่เป็นเจ็บเป็นโชว์ทั้งนั้นโอ้ยเห็นได้ก็ให้มาแล้วจําเป็นเมือม่อผมเมื่อบดกับเมื่อบดผมเมื่อผู้เดียวคอยกระชงเมื่อผู้เดียวคันถ้าว่าอยากเมื่อมื้อใดเมื่ออยากมาเมื่อใดมาบ่ได้บ่มไม่เฮแมนว่า น,นั่นด้วเมื่อกับเมื่อทีน้าังว่าพอได้ว่าลูกเมียมาอยู่ในเฮื่นในนาแหละใครแน่พอว่ามีบอลไปชอกไปหาเราอไปนําและหาเงินนี่นี่อยากไปใช้คือมูโทมาเนะั่นเป็นอะไรเป็นอะไรอยู่ก็คือเห็นอยู่บนไดในะบแมนโบคือเห็นไดทางของพันชานี่โบได้เนื้หนึ่งคก็คิดได้เงื้อหนึ่งอยู่เรื่องการหาเงินหาทองนี่ก็ดี ก,ก็บุกคือที่ได้ว่าเรื่อยไม้ไทยควบพุทธดินพันธุ์พุ่มไม้จักเถ้าหาเงินนี่หาด้วยปัญญาค่อยเองที่ว่ามันยังนังเถื่อกอะฮิดนั่นฮิดนี่ฮะก็เจ้าแล้วเป็นหลอดเป็นกระทางน,นี่แหละไห้คือได้ขายมานบ่อแอล้วเถื่อกะคืั้ก้อนเป็นมอธรทำนะพีน่น้องมอธรำอันแล้วเขาเออหนอมอรมเป่าคนปัวคนเป่าคนปัวคนเบิร์ตชูออนนั่นแหละเบิร์ตชูด้านนั่นแหละ สีคล้ายเครื่องคล้ายมันนะนะถูได้คล้ายมันถ้าไผ่ยาเพ็ดก็เห็นได้จนพิษกันอันห้านต่อกันเนาะนี่ก็ห้านนันบูมีหยังเนาะนี่ห้านมี่นี่ต่ออันของพุนต่อเลยชิ่อชื่อเลยเรียวมาพิบัตขึ้นมากอันของบนภูมิของเนี่ยป้าพุทนเจ้าห้ากันว่าผู้นี้ห้องเอาผู้นั้นนั่นผู้เจ้าห้านภูมิเครื่องนี่บัดเขาหนีไปเลย เจ้าโลดพีลึกนาะเขาต่อของคอยลุดลงให้เลยเชียาอะไรไปแล่นไปใช้ของเจ้าเจ้าควักมือเอาพอ่าแท้ผู้นี้บริควักมันของมันมีแนวก่อมเข้ามาด้บันนี้มีผู้มีของกับผู้มีของมันคือกันไดทั้งที่นะก็เขาชินแลนมาหาผู้นี้นะแล้วผพิดกันแล้วบัดนี้้นั้นชื่อไปเลยนะหานจงชั้นได้แต่ว่าเห็นชาปคุณหันแล้วบนเขาจังเห็นนั้นนิยมเขาเอิในยมคลายร่ำรวยร่ำรวย บ,บ่บ่บ่ึงละลารวยดอกมียุ่มเนาะขายได้ขายดียังประมาณชื่อดอกอคอยนั้นลงไปนี่ลงจากเชนโนไปนี่ไปเข้าตลาดเ <c oughs> จ้าบอ่อลงนันอันนี้นคอยนี่แหละชื่อนี่นะเขาจ้าบดบดเอาเลี่ยวเขาบดผู้จักขั็คอยเบิ้งเจ้านั้นบดบดเบิ้งอย่างเบิ้ง,งเจ้าโอชนะเ <c oughs> จ้าว่าขับกันนอกนฉยโยงเขาว่าขักใน่ยคนเท่าเลยว่าไฟชิตัวใดโอ้เข้าว่ะขักขักขัเจ้า่าเนาะ Oh a cup.